ค่ะเดี๋ยวเราก็กำลังจะเข้าไปในไร่นะคะ เพื่อไปดูเขากำลังปลูกต้นโกโก้กันอยู่เลยค่ะ น่าจะไม่ทันตอนปลูกนะคะ แต่เราไปช่วยบ้างนิดหน่อยก็ยังดีค่ะ ไปค่ะ กำลังจะเอาข้าวไปส่งที่นานะคะ แต่ตอนนี้แวะที่ สวนไม้ภาคภูมิก่อนนะคะ มาหากำนันค่ะ เพราะว่า จะ มาแจ้งเกิดนะคะเขาเรื่องแจ้งเกิดเรื่องการ ทำนานะคะ ถ้าเราเอาเอกสารให้เขาแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะ ประมาณ 15 วันนะคะ หลังจากที่ข้าวงอกเนี่ยค่ะ เขาก็จะไปถ่ายรูปกับที่นานะคะ เพื่อให้ มั่นใจว่า เราได้ทำนาจริง แล้วก็ทำกันกี่ไร่นะคะ และนาอยู่ตรงไหนนะคะ เดี๋ยวเราก็ ไปถ่ายรูปกันค่ะ ที่นากันก่อนเลยจ้า ซอยเล็กนิดนึงนะคะ เอ้ย ช่วงหน้าฝนนะคะ ก็ ต้นไม้เขียวมากนะคะ เขียวชอุ่มพุ่มไสว แสงนา นี่นะคะ เดี๋ยวเราชื่นชมนาของเราก่อนนะคะ นาของเราเขียวแล้วค่ะ หลังจากปลูกได้ประมาณ 15 วัน 15 วันได้ค่ะ 15 วันนะคะ ดูนะคะ ก็เริ่มขึ้น เยอะแล้วจ้า เวลาชาวนาเห็นสีเขียวอย่างนี้น่าจะชื่นใจนะคะ นะคะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆนาของเรานะคะ สวยมากค่ะ เสียงนกนะคะ แล้วก็ นกที่ได้ยินคือเสียงนกกระแตแต้แวดค่ะ กระแตแต้แวด เขาร้องอย่างนี้ค่ะ กระแตแต้แวด กระแตแต้แวด มันก็เลยเป็นที่ชื่อ เป็นที่มาของ คำว่า ชื่อของเขานะคะ กระแตแต้แวด นะคะเราก็ทำกับข้าวมาส่งนะคะ เอาเลย ปิ่นโตของเรานะคะวันนี้มีอาหารเจนะคะ มาให้เขาด้วยนะคะ นี่ปิ่นโตกับข้าว อันนี้ปิ่นโตข้าวนะคะ กับน้ำจิ้มน้ำพริกน้ำปลาไอ้น้ำพริก ซอสเจของเรานะคะแล้วก็มีน้ำแข็งมาด้วยนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเอากับข้าวไปส่งเขาก่อนนะคะ นี่นะคะกับข้าวมาส่งเขาค่ะ กับข้าวเจของเรานะคะ เดี๋ยวไปให้กันค่ะ อ้าว ตะโกนก็ไม่ได้ยินน่ะ แล้ว ตะโกนก็ไม่เห็นมีเสียงใครตอบรับมาเลย ปลูกเสร็จแล้วเหรอ ว้า อ๋อเร็วจัง รถมันมาได้ปะเนี่ยรถมันก็มาได้นี่นะ เนาะ รถก็มาได้นะ บางแดดเนี่ย แล้วโต้ไปทำอะไรอะ ไปรับเหรอหรือไปเอาอะไร
ครับ ว่าจะไปบอกกับหมอว่ารถมาไม่ได้
รถอะไรมาไม่ได้เข้ามาแล้ว
ไง
ก็เห็นดินมันแข็งอ่ะ
อ๋อ
ก็หมายถึงว่าเข้ามาตรงนั้นนะแต่ไม่ได้เข้ามาตรงนี้ตรงนี้ก็น่าจะเข้าได้นะ
ครับ เข้าได้ครับรถผมก็มา
มันแข็งอ่ะได้อยู่ครั้งที่แล้วมามันแบบเลน ยังเข้ามาเลยครั้งที่แล้วขยะมาทิ้ง <laughs> นะคะต้นโกโก้ประมาณสักเท่าไหร่เนี่ย2 ปีไง ช่าง
ไม่รู้ครับแต่ผมดูไอ้นี้ว่าถ้าเราสมบูรณ์ดินสมบูรณ์ดีๆมันก็แค่ปี 7 เดือนนะครับ
ดินเราน่าจะดีนะเนาะ
ครับ
กี่ต้นเนี่ย50 ต้นเหรอ
ไม่ถึงมันตายไป11นะครับเหลือ
อ๋อเงี้ย
9 เหลือ
ช่วงแล้งเงี้ยช่วงร้อนจัด
ว่าจะซื้อมาเพิ่มมั้ย
ช่วงร้อนจัดเหรอ
มันไม่ช่วงร้อนนะเพราะว่ามันเหมือนว่าตอนที่เขาเอามารถมันวิ่งไหว แล้วใบมันไหม้หมดเลยที่
อ๋อมันโทรม
อันนี้บอกอ่ะ
มันก็ต้องมีโอกาสตายได้เนาะ ก็เหลือประมาณสัก
89 ต้นครับ
อ๋อสั่งมา100 ต้นไงคิดว่า50อ๋อ
ครับ
นี่ค่ะด้านหลังเป็นสวนโกโก้ของเรานะคะเพิ่งลงค่ะ ประมาณ2 ปีค่อยมาดูกัน นะคะ ไปหาเห็ดตรงไหนได้อะ
น้องได้ตรงนู้นไหม
อ๋อ
อันนู้นนะครับอันแรก
ไม่ใช่ป่าใหญ่เหรอ
เนี่ยในเนี้ย
เขาบอกป่าใหญ่มีนะ
มีครับเจ๊เตี๋ยวเอาหมด
ใครนะ
เจ๊เตี๋ยวอะคนที่
อ๋อไม่รู้จักเขาคงเคยมาหามั้งเนาะ
อยู่ตรงเนี้ย เพราะว่าถิ่นประจำเขาเลยครับ
งูมันจะเยอะดิหนูกลัว
ไม่มีอะครับ
เคยมีงูนี่นะสามเหลี่ยมอะ
อ๋อ
ที่มันเป็นสีเหลืองๆอะเคยเห็นตรง บ่อน้ำอยู่ตรงไหน
นี่ครับนี่ครับ
นู่นนะจ๊ะ
เนี่ยบ่อน้ำเนี่ยเคยเห็นแต่นานแล้วล่ะเป็น10 ปีก็คงจะ
ไปไหนตัวไหนหมดแล้วมั้ง
ไปไหนตอนไหน
ควายเฟยลุยแหลกหลานเลย
แต่มันก็เป็นป่านะมันก็น่าจะมีงูอยู่นะ
มี ไม่มีหรือว่ามันมีอยู่แต่ในนี่
เสียบไม้หลักปัก
ไม่ให้มันไม่ให้ต้นมันโกงครับ
อ๋อแล้วก็ ทำตาข่ายล้อมรอบ
ครับ
ซื้อมาตาข่าย
เปล่าค่ะขอแม่มา
เปล่าครับแม่เขา
แม่เขาแกะกระเทียมกัน
แกะกระเทียม
กระเทียมหัวใหญ่ๆครับ
เขาต้องใส่อย่างนี้
ครับ
ใช่ค่ะ เขาจะใส่หัวกระเทียมเรามา
แล้วมันพอหรือเนี่ย
น่าจะพอนะเยอะอยู่
พอครับนี่เป็นร้อยเนี่ย
อ๋อเหรอ
ครับ
จ้ะ
มันทำไงแกะเหรอ
ครับ มันมีสองข้าง แกะออกข้างหนึ่ง
จะได้ลดต้นทุนเราไป
อืม อ๋อมีในถุงนี้อีก
จ้า
ไม่ว่ามีเยอะ ใช่
หนูก็ว่ามันนี่มันก็น่าพอจะกันได้มั่ง
อันนั้นเอาต้นนี้แข็งหน่อยต้นใหญ่เอาไม้ใหญ่ไปเลยเนี่ย ต้นใหญ่อะ
เพราะว่าเขาจะกันแค่แมลงเฉย เพียงความร้อนมันก็คงจะพอกันได้มั้งเนาะ
อืม แล้วเป็นพี่มนัสเขาทำอย่างนี้เลยหนูก็ไม่เคยเห็นเขาทำ
ของเขาเป็นทุกปุ๋ยครับ
ถุงปุ๋ยครอบล้อมอ๋อ
ครับ แต่ทุกปุ๋ยเขาก็ลม
ถุงอะไร สีสวยเลย วันนี้วันที่ 25 ตุลา นะคะ เริ่มมีปลูกโกโก้ ไป นะคะเขาก็กำลังทำกันนะคะ มีการ ปลูกแล้วก็ล้อม ต้นไม้นะคะ ไว้นะคะ ได้ถุงอะไรนะกระเทียม ที่เขาแกะกระเทียมมาสีม่วงค่ะสีสวยมากนะ แกะตูดออกนะคะช่วยเขาแกะตูดออกแล้วก็ เขาก็เอาไปล้อมรอบต้นไม้นะคะอีกทีหนึ่งแมงปอนะคะไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า แมงปอเต็มเลย นาเราก็ชุ่มชื้นนะคะเพราะว่ามัน น้ำมาเยอะนะคะนี่ค่ะ อุ้ยมีผีเสื้อ แมงปอเต็มเลยค่ะ ขยายดิ พยายามจะถ่ายให้เห็นผีเสื้อแล้วก็แมงปอนะคะเต็มเลยจ้าสวยมากๆนะคะ แต่ว่าด้วยถ่ายด้วยกล้องโทรศัพท์อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ อันนี้ก็เป็นต้น ดอกไม้สีม่วงนะคะ หรือเป็นปลานะคะ มีฟองอากาศปุดๆอยู่นะคะ น่าจะเป็นปลาหรือปูค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ ทานกันไปคุยกันไปค่ะ อร่อยมากค่ะ ได้ไปไม่เท่าไหร่1 2 3 1 2 3 10 30เนี้ย
มันก่อสร้างมาตั้งแต่ 56แล้วนะครับ
ครอบไปอะ
สี่สามแถวอะแถวอะ 15ต้น
ก่อสร้างมาเสร็จแล้ว
ที่1,000ครับ
เล่นเสือกันมาแล้ว
เล่นอะไร
เสือ
อ๋อเสือ คืออะไรอะเสือดองเราเงี้ย
ไอ้นั้นเบียร์
เล่นอะไรกันอีกเล่า วันนี้หมาไป เก็บทุ่มมาแล้ว
มีคนมาช่วยเพิ่มตัด
เก่าๆก็เหลือสัก 5,000 ใช่ไหม
ไม้นะคะปัก
ผุหมด
อยากเห็นตอนมันโตแล้วเนาะ อยากเห็นลูกมัน
เดี๋ยวได้เห็นแน่ครับ
โอ้นี่ปลูก 2เดือนที่แล้วป่านนี้ก็โตเลยไม้แล้วเนี่ย
อยากเห็นลูกมัน เดือนที่แล้วก็ตายไปแล้วมั้ง
ถ้าฝนไม่มาก็ตาย
ไม่มีน้ำ
น้ำไม่มีรถ
เน่า ตอนแรกผมว่าจะปลูกพอไถเสร็จแล้วอ่ะก็อันนี้ไม่ล่ะน้ำในบ่อนี่ไม่มีเลย ถ้ามี
ถ้าลงได้ลงดินถ้ามันติดแล้วจะโตไว ถ้ายังอยู่ในถุงมันจะโตช้า
ถ้ามีน้ำอย่างแบบเท่านี้นะผมทำไปแล้ว ลงไปแล้ว เพราะไม่มีน้ำลากอ่ะดิ
เขาปลูก2 เดือนที่แล้วก็ออกลูกแล้วเดือน
เอามะม่วงมาลงมั่งแบบไว้กินก็ยังดีเนาะ ถ้ากล้วยเราก็ไม่ต้องรดน้ำอะไรเงี้ย
ว่าไอ้นี่ก็ เราก็ขายกล้วยได้
8 ต้น อีก18 ต้นเท่านั้น เสร็จแล้ว นั่นเขาถอยกลับเลยหรือยังไงน่ะ อีกประมาณ2 ปีเรามาดูกันนะคะ อนาคตสวนเราจะมีผลไม้แบบนี้จ้า นี่คือผลโกโก้นะคะ ที่เขาเอาไปแปรรูปเป็นช็อกโกแลตค่ะ และผลิตภัณฑ์จากโกโก้ต่างๆค่ะ ก็หวังเอาไว้ว่ามันจะงามนะคะ แล้วก็ผลดกอย่างนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คลิปการลงต้นโกโก้นะคะ ที่ไร่พิมพ์ก็จบแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ